มาแล้ว นี่น่ากินไหมล่ะนี่เธอดูสินี่ ซ้ำมานี่ เตี๋ยวเรือ นี่ หมี่ถ้วยหนึ่งเส้นหมี่น้ำนะแล้วก็เส้นเล็กแห้งทุกอย่างเลยพี่หนูจะกินหมด
ค่ะ ค่ะ เอาหมูหรือเนื้อ
หมูอันนี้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 
ค่ะ จ้า
นะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
นั่ง
แล้วก็แยกถั่วงอกไม่ใส่ถั่วงอกดิบ
แล้ว
คะน้าแยกเหรอ
เพราะว่ามันเป็นถั่วงอกกับคะน้าเอาเป็นผักลวกไหม
เอาถั่วงอกดิบ คือหนูถั่วงอกไม่ต้องลวก
ค่ะ
เอาถั่วงอกดิบ
ค่ะ
คะน้าลวกแล้วแยกออกมาต่างหาก
โอเคค่ะค่ะแยกให้ไม่งงค่ะถั่วงอกดิบคะน้าลวก
พี่งงป่ะ อาทวน เส้น
เส้นหมี่กับเส้นเล็กค่ะน้องจดอยู่ค่ะ
เล็ก โอเคจบ รับที่สุดเตี๋ยวเรือป๊าปอยุธยาเธอมาอยุธยาต้องมากินนะจ๊ะ
ค่ะ นั่งก่อนค่ะ
เธอนั่งก่อนแปลว่ากูรำคาญมึงแล้วจ้ะ
ไม่ต้อง
แค่หมูแบบ วันนี้มาสอนหนังสือ ก็เลยหิว ตื่นเช้าเลยหิวเลยต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนไปสอนหนังสือมันน่ากินมากเลยดูสิดูเครื่องเขานี่ลูกชิ้นเธอมีหมดเลยเธอน่ากินมากนี่ทำเขาเยอะมากดูพี่เขาทำ นี่เลิศร้านก๋วยเตี๋ยวป๊าบอยุธยาน่ากินมากเธอโอ้ยน่ากินจริงๆเธอมาแล้ว นี่น่ากินไหมล่ะนี่เธอดูสินี่ สองห่อคุณพี่เอาใจเราแบ่งไม่เท่ากันดิ มันฉ่ำชื่นมากแล้วเธอดูพริกนี่ดูพริกเธอซูมเข้ามาดูเครื่องปรุงเขานี่แบบว่า นี่ดูพริกตำน่ากินมากมันหอมชื่นใจมากเธอกลิ่นมันคือแตะจมูกเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือแห้ง ตรงข้ามมหาลัย เขาใส่ลูกชิ้นปลาด้วยเอ้ยเขาใส่ลูกชิ้นปลาด้วยเธอร้านนี้ เส้นหมด เอาผสมเลยค่ะ กินน้ำนะเธอบอกก่อนก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเรือแห้งกับก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำร้านป๊าบเธออยุธยาแก ของเหลือนะจากชามแรกเนี่ยอย่าทิ้ง นี่ค่ะ เธอ น้ำมันแห้งมากหน้าร้อนนะเธอดู <laughs> หน้าร้อนน้ำน้อยมากสรุปแล้วก๋วยเตี๋ยวน้ำหรือก๋วยเตี๋ยวแห้งวันเนี้ยเนี่ยบะหมี่กันน้ำไม่มีเลย เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาขึ้นชื่อ โดยเฉพาะร้านป๊าบเธอ ที่มหาลัยกินตลอดร้านป๊าบอยุธยา บาย